มาลุ้นกันต่อจะมาลุ้นกันต่อ นะคะ โอเคนะคะน้องๆ ตามนี้นะ พี่อาจจะตาลายอาจจะง่วงนะ ผิดมั่งน้องๆก็เล่นเบาๆนะคะ วิ่งรูดเบาๆนะ ต้องเยอะนะ เพราะเนี่ยเห็นไหม ยังเขียนเหมือนกันแต่นี่ลงสี่ งงไหม มีสี่อยู่นะอันใดอันหนึ่งนั่นแหละ นะ อาจจะเป็นลาวีเดี๋ยวก่อนพี่ดูก่อนว่า คืออะไร ลาวีเนาะ กาชาติก็ไม่ได้ลงให้ กาชาติเดี๋ยวลงพรุ่งนี้ดีกว่า นะ ลาวีนะ มีสีเนาะถูกแล้วล่ะลาวีมีสีใส่ตรงไหนล่ะ อ่ะน้องๆจับใส่แล้วกันนะแต่พี่เด่นให้แล้วกันนะ ห้าสีเนาะจับใส่ตรงไหนก็ได้ นะคะชอบตัวไหนเราแค่ห้าสีก็ได้ แต่มันจะไม่แตกสามตัวดิถ้ามันมาห้าสีด้วย นะคะ สงสัยจะปวดหัวดังซีด <laughs> ทำปากเลย <laughs> มาแป๊บหนึ่งตะกี้นี่มาบีบหนึ่ง เนาะ เออพูดมากไม่ได้แล้วค่ะน้องๆอ่ะงั้นก็ดูนะ ไม่ต้องให้พี่พูดก็ได้นะอ่ะดูเอา โอเคแล้วค่ะน้องๆเนาะประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ